วันนี้พ่อมาเกาะหอยนางรมครับผม
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally
ปูก็มีนะครับปู
Never listen to the no's,
นี่คือปู
keep moving, keep my head up.
ปูนี่พี่น้องเลยโอ้โหตัวใหญ่โอ้โหใหญ่กว่าสุราษฎร์ธานีนะครับ
Myself on track, keep my head up, staying strong. Always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along.
หันไปแล้วก็เปิดออกมาโอ้โหพี่น้อง
Every breath, see my
ไม่รู้แหละแต่ว่าสะใจจังเว้ยที่ได้กินหอยเอา 1 2 3หอยนางรมสำเร็จเข้ามาลงรถ
Know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally
วันนี้ครับผมวันนี้ครับผมครัวนุ่มใต้ประเทศสวีเดนซึ่งเด็กชาวพังงานะครับวันนี้ผมมาเกาะหอยนางรมครับผม
Every day I wake up やること明確少しでもよくする
เป็นเกาะหอยนางรมที่เยอะมากๆก็แห่งนี้ครับไม่ได้เป็นหอยนางรมที่เลี้ยงครับเป็นหอยนางรมจากธรรมชาติเดี๋ยวจะไปดูครับใช้มือล้วงมาเลยแล้วก็คนๆครับไว้นี่คือหอยนางรมนะครับผมพี่น้องเก็บกันไป
何か足りないものは他に
อันนี้เป็นมีปลาดาวด้วยครับปลาดาวก็มีครับเยอะแยะเลยครับแล้วก็มีหอยแมงภูด้วยเยอะแยะเลยอันนี้เป็นหอยแมงภูนะครับผมหอยแมงภูมันจะหยบอยู่ที่สาหร่ายเยอะแยะเลยเก็บเลยเยอะแยะปูก็มีนะครับปูนี่คือปูปูนี่พี่น้องเลยนี่คือหอยแมงภู่มันจะหยบอยู่ที่สาหร่ายนี่คือหอยแมงภู่หวานมากโอ้โหเดี๋ยวนึ่งให้ดูนะครับว่าอร่อยขนาดไหนพี่น้องเยอะแยะเลยนะหลายคนที่สงสัยนะครับว่าเกาะนี้เป็นเกาะที่เขาเลี้ยงไม่ใช่นะครับเป็นหอยจากธรรมชาติเมื่อปีที่แล้วผมทำคลิปนะมีคนสงสัยถามว่าเอ้ยหอยเขาเลี้ยงไม่ใช่หอยจากธรรมชาติที่นี่ครับเยอะมากฝรั่งไม่กินแต่คนไทยกินหมดหอยแมงภู่ครับพี่น้องมันจะมีเป็นช่อเป็นช่อเลยหอยภู่มันจะแอบอยู่ที่สาหร่ายนะแต่ถ้าเรามากับเพื่อนเยอะเราอย่าบอกเขาเดี๋ยวเขากินหมดเราบอกแต่พวกเราพอหอยแมงภู่โอ้ยใหญ่เนื้อหวาน
早く温めてくれますか猿に似てるとか知らねえなてかそれって実際全て俺のせいか猿くんには頑張ってほしいはお前
ถนัดหอยหรือเปล่านายอะล้วงกันไปล้วงกันไปแทรกกันไปตามสาหร่ายนั่นแหละมีไหมโอ้โหตัวใหญ่โอ้โหใหญ่กว่าสุราษฎร์ธานีนะครับไหนดูดิโชว์ดิโชว์ดิโอ้โหใหญ่มากโอ้โหตัวใหญ่นี่สุดยอดเลยโอ้โหตัวเท่าหน้าเลยหอยพูนพูนทีนี้เรามาดูน้องชายครับน้องไม้น้องไม้ครับน้องไม้อยู่เมืองอะไรครับ
อยู่ลินช้อปปิ้งครับผม
ลินช้อปปิ้ง
ลินช้อปปิ้งครับผม
มาครั้งแรกไหมที่เนี่ย
ครั้งแรกครับผมไม่เคยเก็บหอยเลย
เก็บดูดิโอ้ยดูมาดูครับน้องไม้เก็บหอยครับหอยนางรม
น้ำเย็นมาก
โอ้โห ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
เท่ามือพี่เท่ามือ
โอ้โหหอยพองยังเลยนะ
อ่า
หอยใหญ่แต่มันมีเปลือกด้วยก็พยายามค้นหาแล้วก็เอามือจับลงล้วงคลำคลำเข้าไปนะครับจะให้น้องไม้คลำคลำค่อยๆเข้าไป
นี่ โห
โอ้ยโอ้โหเฟดเลยเนี่ย หอยน้องเฟดโอ้โห
มีตัวใหญ่ๆเลย
กินหอยแรงดี
หอมจ้ะ
ไอ้ยากินอะไรแรงน้อย
ฮะ
ดูน้องชายเก็บครับไปเรื่อยๆครับมากับพี่บ่าว
สนุกมากเลยพี่
วันนี้ก็พาน้องๆมาออกเที่ยวออกคลิปบ้างครับอยู่แต่บ้านมันเบื่อเบื่อเซ็งๆนะครับเรามาเที่ยวเกาะหอยนางรม มาอยู่แบบธรรมชาติโอ้โห
นี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะนี่
โอ้โหใหญ่เนาะ
ใหญ่มากพี่
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
นี่ก็
แต่น้ำยังเย็นอยู่นะไหมนะ
เย็นมากเย็นมาก กัดฟันอยู่นี่พี่
<laughs> โอ้โหไหนดูดิเยอะไหมในกระถางอ่ะดูดิ เยอะไหมโอ้โหเก็บเก่งนี่หว่าโอ้โหพี่บ่าวเก็บได้ไม่เยอะเท่าน้องไม้เนี่ยโอ้โหนี่ถนัดหอยเนี่ย
ตลาดหอยไซหอยพี่
โอ้สายหอย
ไซหอย
สายหอย โอ้โห
Every day I wake up やること明確少しでも良くするこの生活勝ち抜く try out Rap game いただく王冠 Yeah I go up they go down.
หอยโอ้โหนี่ โอ้ไหนหอยใหญ่ไหมหอยใหญ่ไหมหอยใหญ่ไหม ไหนใหญ่ไหมใหญ่ไหมโอ้โห หอยใหญ่ โอ้โหนี่เนี่ยโอ้โห ชอบหอย ชอบกินหอย หอยนี่ก็ฟิตอันนี้เพื่อนกับฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์เลย
滑らんなリズム刻む like 電撃超もらんまひたすら props 広げる国内外の硬さもいわゆるトップライマー。
โอ้ยทีนี้เรากินใช่ไหมเนี่ย
เอาไปกินหมดเลย
กินเลยกินเลยทีนี้เราจะจัดจานกินน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะครับผม
กินเลย สดสด สดสดๆเลย
สดๆเลยสดๆเลย
จัดไป
何が欲しいですかにだペーパーそれからウェイパーもちろん瓶テイスターたまに辛く
แกะหอยพี่น้องหอยนางรมดูตัวใหญ่ๆทั้งเลยโอ้โห เท่าหำผมเลยพี่น้อง <laughs> วิธีการแกะหอยเราเอามีดเสียบเข้าไปนะ แล้วก็งัดภาษาใต้เขาเรียกงัดงัดแต่ถ้าภาษากลางเขาเรียกแคะแคะแคะหันไปแล้วก็เปิดออกมา โอ้โห พี่น้อง เนื้อสุดยอดเลยพี่น้อง เนื้อ หอยพี่น้อง โอ้ย เยอะมากครับพี่น้องเยอะมาก แต่ตัวเยอะๆพี่น้องสุดยอดเลย หอยธรรมชาติ ไม่ใช่หอยเลี้ยงทีนี้เราแกะหอยเสร็จแล้วพี่น้อง ทีนี้หอมเจียวใส่เข้าไป นะวันนี้ยอดกระถินไม่มีนะครับผม แต่เรามียอดกว่ากระถินให้ดูครับพี่น้องอร่อยมากกินแล้วแบบว่าอารมณ์ดีและมีความสุขเลยทายมาที่มันคืออะไร ใบอะไรเอ่ยกินแล้วอารมณ์ดีคอมเมนต์มาหน่อยครับคอมเมนต์มาหน่อยคอมเมนต์มาหน่อยครับใบอะไรเอ่ยอารมณ์ดีครับผม ใส่เข้าไป ใส่เยอะหรอยเยอะใส่น้อยหรอยน้อย และทีนี้เราจะราดน้ำจิ้มเข้าไป เผ็ดเยอะใส่เยอะเผ็ดน้อยใส่น้อย พี่น้อง หอยสดๆหอยหวานๆจากเกาะสวีเดน ทางใต้สวีเดนนะครับผมอุนเดบอลล่ะ ใส่น้ำจิ้มเข้าไป พี่น้องดูมันเป็นยังไง ไม่รู้แหละแต่ว่าสะใจจังเว้ยที่ได้กินหอยเอาครับทีนี้เราจะมากินกันนะครับผมเสร็จเรียบร้อยยอดกระถินไม่มีแต่เราใช้หัวกระถินกับพี่น้องเลยกินแล้วหัวเราะพี่น้องเอากินแล้ววันนี้พี่บ่าวรักน้องบ่าวมาเอาไปตัวใหญ่ๆน้องบ่าวชอบหอยใหญ่ไหมหอยใหญ่เอาไปหอยใหญ่ๆกินมาเลย พี่บ่าวก็เช่นกันหอยใหญ่ๆพี่น้อง เอา1 2 3หอยนางรมสำเร็จเข้ามาลงล้น
โอ้ยจดอย่างนั้นเลย ด้วยเหรอจะแดกยังไงวะเนี่ยใหญ่ไหวเลย
หวานนะ อร่อย กระเทียมเจียวเยอะๆอร่อย ต้องใช่ต้องใส่กระเทียมเจียวเยอะๆมันจะอร่อย <laughs> ทำไมหัวเราะ <laughs> ตาย
ไม่ลมดีใช่ไหม
อารมณ์ดีกระถินไม่มี ยอด อร่อยนะ อร่อยครับ หวานนะหวานไหม
ยอดกระถินอร่อยพี่
บรรยากาศมันได้ feel กินหอย เราต้องกินกลางแม่น้ำนี่อร่อย มันสดๆเราไปเอามาจากแม่น้ำเลยไม่มาเก็บตรงนี้เลยมันสด สดมากกว่านี้ไม่มีที่ไหนแล้วต้องมาที่นี่ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเรากันด้วยนะครับผมสามหนุ่มสามวัยครับผมโอ้โหผมรุ่นพ่อครับแต่ว่า นะครับผมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยพี่น้องนะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปเยอะแยะให้ดูเลยๆนะครับผมเดี๋ยวจะมีการนึ่งหอยนางรมเอ้ยนึ่งหอยแมงภูแกงหอยขมแล้วก็ซอยจุ เดี๋ยวรับชมต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับกลับลาครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ กินหอยแรงดี แรงง่าย